สวัสดีค่ะ วันนี้เรามี Option พิเศษสำหรับโปรแกรมทำเงินเดือนนะคะ นั่นก็คือการ Import Excel เข้าระบบคำนวณภาษี คำนวณประกันสังคมนั่นเองค่ะ หน้าตา Excel ก็จะประมาณนี้นะคะ หลักๆที่ต้องมีก็ คือรหัสพนักงาน
Deposit Photos Music.
ชื่อสกุล จำนวนวันทำงาน และคอลัมน์เงินได้เงินหักต่างๆของพนักงานนั่นเองค่ะ เมื่อทำไฟล์ Excel เสร็จแล้วมาดึงเข้าระบบแบบนี้นะคะ
Deposit Photos Music. Deposit Photos Music.
เสร็จแล้วมาดูที่นี่ค่ะ
Deposit Photos Music.
แล้วคำนวณภาษีคำนวณประกันสังคมได้เลยค่ะ
Deposit Photos Music. Deposit Photos Music.
มาตรวจสอบรายงานกันนะคะ
Deposit Photos Music.
ตรวจรายงานเสร็จแล้วมาดูสลิปเงินเดือนค่ะ ตัวสลิปเงินเดือนมีหลายรูปแบบด้วยนะคะ ถ้าข้อมูลครบถูกต้องแล้วไม่มีแก้ไขแล้วออกรายงานต่างๆได้เลยค่ะ
Deposit Photos Music.
ถ้าผู้ใช้งานมีแบบ Excel payroll เป็นของตัวเองอยู่แล้ว ส่งมาให้เราดูก่อนได้นะคะ สำหรับคลิปนี้พอแค่นี้ก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ